สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้เราจะมา present งาน Arduino กันนะครับ
พูดดัง
สวัสดีค่ะ
ๆอันแรกเออ
นี้รายชื่อคนที่อยู่ในกลุ่มเรานะคะ
ค่ะแต่รูปมันไม่ค่อย นี่ หรอ
นี่ กูรอดคนเดียว นี่นะ โครงงานเราทำอะไรบ้าง
ก็จะทำสามเรื่องนะคะ อ่ะ ออกแบบนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ติดให้คนตัดต่อตัดเอาเองว่าแบบมีสามงานนี้อยู่ตรงนี้ ตามโครงงาน ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาพบกับโปรเจกต์รถบังคับอย่างที่ทุกคนทราบนะครับ ก็คือรถบังคับเนี่ย ก็คือ Arduino
แน่นอน อืมหลักๆของเราก็จะใช้
โน่
Arduino ในการ
ใช่
เป็นตัวควบคุม
นะครับ
ใช่
ทั้งสามอย่างที่เรานำเสนอมานี้
ใช่
อ่า
Good job.
นี่ก็คือหน้าตาของรถบังคับของเรานะคะ
โอ้โห กูเสียวสามก็ครบ
ค่ะ ก็เมื่อเราจะตั้งค่าให้รถตัวเนี้ย สามารถเคลื่อนหน้า ไปทางซ้ายไปทางขวาหรือถอยหลังตามที่เราต้องการได้ ผ่านแอป Android ซึ่ง จะสามารถควบคุมจะมีแอปขึ้นแล้วก็ให้สามารถกดเพื่อบังคับรถให้วิ่งตามใจที่เราอยากให้ได้ นี่ก็คือหน้าตาของรถคร่าวๆของเรานะคะ นี่ดูยุ่งยากดูยุ่งยากมากเลยใช่ไหม อ่า ที่มาและความสำคัญค่ะใครจะ
ที่มาความสำคัญของโปรเจกต์รถบังคับรถบังคับของเรานะคะ ก็คือในปัจจุในยุคปัจจุบันนี้มีการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัยหลายอย่าง เพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆ ในการใช้ชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะอุปกรณ์ไฟฟ้าที่พบกันทั่วโลกเลยค่ะแบบ ซึ่งเราจะนำเสนอนั้น คือหุ่นยนต์เดินตามคำสั่ง Apple มือถือ เนื่องจากมนุษย์เราต้องการอำนวยความสะดวกหรือแรงงานเพิ่มเติม ความสมบูรณ์ของงานที่เราต้องการนะคะเลยแบบต้องตั้งใจศึกษาระบบการทำงานและหุ่นยนต์เดินตามคำสั่งจาก Apple มือถือและต่อยอดขึ้นไปค่ะ อืม โอเค วัตถุประสงค์ของเรานะคะ ก็คือเพื่อทำความเข้าใจโครงสร้างของการควบคุมหุ่นยนต์ผ่านแอปมือถือ แล้วก็เพื่อทำความเข้าใจระบบการทำงานของหุ่นยนต์ควบคุมผ่านแอปมือถือ แล้วก็ศึกษาวัสดุอุปกรณ์ในการใช้งานค่ะ อันนี้ก็ศึกษาโค้ดที่ใช้งานการควบคุมการใช้งานค่ะ ประโยชน์ที่คิดว่าจะได้รับรับจากโปรเจกต์นี้นะคะ ก็คือได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างหุ่นยนต์รถบังคับด้วยแอปมือถือ แล้วก็ได้รู้จักศึกษาระบบการทำงานของโค้ดที่ใช้ แล้วก็ได้รู้การทำงานของเครื่องภายในค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายสามารถเผยแพร่เป็นโครงงานต้นแบบกับผู้ที่สนใจในโครงงานนี้ได้
อ่ะ
พูดไหมอ่ะคืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ
อันนี้ก็คือ อุปกรณ์คร่าวๆในการประกอบ รถบังคับจากแอป Android นั่นเอง แน่นอนว่าทุกคนสามารถซื้อและนำไปประกอบตามได้ซึ่งประกอบยังไงไว้ดูกันนะคะ อ่ะมีสองหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นให้อีกทีค่ะ
โครงงานละสองนะทุกคน
เฮ้ยเราเราไม่บอกเลยแต่ว่าเราต้องทำเองนะ อ่ะตัวแรกเลย ใครๆที่แบบว่าผ่านเรื่องนี้มาแล้ว น่าจะคุ้นกันดี หรือน่าจะเคยประกอบกันแล้ว
ไม่มีทางที่ไม่เคยนะครับผ่านกันมาหมดแล้ว
นี่ก็คือรถบังคับแบบสำเร็จรูป
ใช่
ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลักสำคัญเลยที่จะได้ตัวรถของเราออกมา แน่นอนว่าสามารถหาซื้อได้ทุกที่ใน Shopee ก็สามารถซื้อได้นะคะ อ่า น้องหลักของเราอีกแล้วโค้ด Arduino เอ้ย
อาสาม
อ่า นั่นแหละแผงวงจรที่เป็นตัวควบคุมระบบการทำงานของตัวเครื่องของเราทั้งสามอย่างนี้ แน่นอนว่า ก็ต้องมีสาย ยู เอส บี ในการเชื่อมต่อเอาโค้ดเข้าไปในตัวเครื่อง เพื่อให้เครื่องเนี่ยนำข้อมูลที่เราได้หรือโค้ดที่เราได้เนี่ยมาเป็นการสั่งการตัวการระบบการทำงานของโค้ด Arduino ต่างๆที่ ตกใจ อ่า มอเตอร์ได มอเตอร์ drive หรือโมดูล แอล สอง เก้า แปด เอ็ม เอ็น จะเป็นตัว วงจรที่ใช้ควบคุมกระแสของไฟฟ้าหรือเป็นกระแสตรง โดยควบคุมทิศทางและความเร็วของรถของเรา ตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมให้รถเราสามารถแบบวิ่งเร็วหรือช้า หรือว่าจะเป็นการควบคุมทิศทางในการเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา ซึ่งจะเป็นวงจรที่ช่วยสามารถควบคุมทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าให้ไม่เกิดการรั่วไหลไปยังมอเตอร์มากเกินไป ตัวนี้จะควบคุมโดยใช้สัญญาณ พี ดับเบิลยู เอ็ม โดยการ โดยมอเตอร์เนี้ยจะมีกระแสสูงสุดอยู่ที่ สอง เอ ต่อช่องสัญญาณ เจ้าตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม คืออะไร พี ดับเบิลยู เอ็น การปรับความกว้างพันหรือ หรือการ หรือเทคนิคที่ใช้ในการควบคุมพลังงานไฟฟ้าโดยมีความกว้างของความกว้างของพันหรือช่วงช่วงเวลาที่สัญญาณเป็นลอจิกสูงในสัญญาณดิจิตอล อุ้ย อ่าสายไฟ jumper อ่ะต่อ
jumper อีกแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็น ตรงปะวะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นสาย jumper โดยทั่วไปก็จะมีสามแบบเหมือนเดิมเลยก็คือตัวผู้ต่อตัวผู้แล้วก็ตัวผู้ต่อตัวเมียแล้วก็ตัวเมียต่อตัวเมียนะคะ สายไฟสำหรับต่อวงจรแบบปลายตัวเมียทั้งสองด้านความยาวแต่ละเส้นนะคะก็จะยาวทั้งหมดยี่สิบเซนสามารถใช้กับ pin header ที่มี ที่มีช่องห่าง สองจุดห้าสี่ มิลนั่นเอง อันนี้คือหน้าตาของสาย jumper เรานะทุกคน เห็นไหม
ซึ่งคนคนนี้ก็ได้พูดสายไฟ
เห็นไหม
jumper มาแล้วทั้งหมดสาม
เห็นไหม สามรอบ
โปรเจกต์นะคะ
ต่อไปก็จะเป็น เอช สี่ ศูนย์ ห้า อ่านไปให้แหละ
เอส ซี ศูนย์ห้า หรือว่าเป็น Bluetooth Bluetooth จะเป็น Master Slave ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น อ้าว หาย อ่ะ
โอเค
ตัวนี้นะคะจะมีความสามารถในการทำงานเชื่อมต่ออุปกรณ์สื่อสารแบบไร้สายหรือก็คือตามชื่อเลยก็คือบลูทูธก็คือการเชื่อมต่อแบบบลูทูธหรือแบบใช้ Wi-Fi โดยไม่ต้องใช้สายเสียบ ก็จะเป็นตัว เชื่อมสัญญาณให้มือถือของเราเนี่ยหรือแอปของเราสามารถเชื่อมต่อกับรถบังคับ แล้วก็บังคับรถได้ แบบไม่ต้องใช้สาย ก็ ยัง
ขอโทษ
ซึ่งการทำงานนี้การทำงานในโหมด Master เอช ซี ศูนย์ห้า จะทำหน้าที่ค้นหา อุปกรณ์หรือ Wi-Fi ที่เราต้องการเชื่อมต่อ แล้วจากนั้นก็สามารถเชื่อมต่อได้แบบบลูทูธ
รางถ่านแบบหนึ่งแปดหกห้าศูนย์ใส่ถ่านสามก้อนรางถ่านแบบหนึ่งแปดหกห้าศูนย์จำนวนสามก้อนคือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ใส่ถ่านขนาดหนึ่งแปดหกห้าศูนย์จำนวนสามก้อน เพื่อใช้เป็นแหล่ง เพื่อใช้เป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้าให้กับวัสดุอุปกรณ์ต่างๆรางถ่านเหล่านี้มัก มักมีขั้วต่อแบบอนุกรมหรือขนานเพื่อปรับ เพื่อปรับแรงดันไฟฟ้าและความจุของแบตเตอรี่ ให้เหมาะสมกับการใช้งานค่ะ
ที่ของช้า
อันนี้อ่านไหม
อยากค่ะ
โอเค เห็นใช่ไหม
ต่อไปทุกคนแบตเตอรี่ ลิเธียมหนึ่งแปด
ลิเธียม
แบตเตอรี่ลิเธียมหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะจำนวนสามก้อนนะ แบตเตอรี่หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ถูกเรียกตามเส้นผ่านศูนย์กลางและความยาวของตัวนะสิบหกมิลลิเมตรคูณหกจุดห้ามิลลิเมตรนะ ด้านในตัวของแบตเตอรี่นี่เป็นเซลล์ชนิด ลิเธียมลิเธียม ลิเธียมเซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนคือเซลล์แบตเตอรี่ที่ชาร์จไฟได้ชนิดหนึ่ง ใช้ลิเธียมไอออนเป็นตัวพาประจุหลักในการเก็บและปล่อยพลังงาน
นี่ก็เป็นตัวที่ทำให้เครื่องเราสามารถทำงานได้ เป็นตัวแบบส่งกระแสไฟฟ้าให้เครื่องทำงานได้นั่นเอง ต่อมา อ่ะ อันนี้ก็จะมีสองอย่างในสไลด์เดียวกัน อย่างแรกก่อนเลย ตัวนี้ก็จะเป็นสายไฟแดงดำขนาดสองเอ้ยยี่สิบสอง เอ ดับเบิลยู จี เป็นสายที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ศูนย์จุดหกสี่ มิลลิเมตร ตัวนี้ก็จะทำงานเป็นตัวเชื่อมต่อไฟ หรือยังให้กระแสไฟฟ้ามันเชื่อมต่อและไปทำงานกับระบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อย่าง อุปกรณ์ในรถของเราที่เป็นตารางถ่าน หรือว่าเป็นเกี่ยวกับแผ่น Arduino เชื่อมต่อกัน ประมาณนี้ค่ะ ตัวต่อไปตัวสุดท้าย เป็นเสารองแผ่น พี ซี บี โลหะ แบบแปดเหลี่ยม หรือก็เป็นตัวที่ใช้สำหรับยกแผ่น พี ซี บี ของเราให้สูงขึ้นในการทำงานจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้น หรือจะได้ไม่ต้องต่ำลงไปแบบก้มลงไปต่ำเกินไป ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เพิ่มพื้นที่สำหรับการไหลเวียนของอากาศ แล้วก็ป้องกันการลัดวงจรและลดการสั่นสะเทือนของการทำงานของเราค่ะอ่านี่ก็คือผังการเชื่อมอุปกรณ์ของเราเพื่อนๆสามารถไปเชื่อมต่อตามนี้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
อ่าซึ่งใครไม่เห็นเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูแบบนี้อ่า
ใครไม่เห็นบอกได้นะคะ
อ่าโปรเจกต์อันนี้นะคะรถบังคับของเราก็คืออย่างที่บอกไป เราจะเขียนโค้ดให้เครื่องตัวนี้สามารถเดินหน้าไปข้างหลัง หรือว่าไปซ้ายไปขวาตามที่เราต้องการได้ ผ่านแอป Android ซึ่งจะเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth นั่นเองค่ะวิธีการทำงานก็คือเราจะเชื่อมต่อวงจรของรถให้ประกอบร่างรถให้เป็นรถก่อน จากนั้นก็จะทำการเขียนโค้ดลงไปในรถให้รถสามารถทำงานตามที่เราต้องการได้ แน่นอนว่านี่ก็คือโค้ดที่เราใช้ อ่ามองไม่เห็นใช่ไหม ซึ่งก็ต้องยาวมากๆ โค้ดตัวนี้หมายความว่าไง แต่เราขึ้นโค้ดให้ดูนะคะ อ่านี่ผมขึ้นโค้ดมาเป็นอย่างนี้ อ่า โค้ดที่เราจะสั่งให้ควบคุมหุ่นยนต์ ไอ้โค้ดนั้นแปลว่าอะไร เราก็จะสั่งให้หุ่นยนต์เนี่ยเดินหน้า โดยจะใช้ค่า F B L R S I G J และ H โดยการควบคุมให้หุ่นยนต์เดินหน้าถอยหลัง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหยุดเดินหน้าเลี้ยวขวาเดินหน้า เดินซ้าย เดินเลี้ยวขวาซ้ายเบา เลี้ยวหน้า เลี้ยวอะไรวะ
เลี้ยวหน้า เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เดินหน้าเลี้ยวซ้ายเบา เดินหน้าเลี้ยวขวาเบา ถอยหลังเลี้ยวซ้าย ถอยหลังเลี้ยวขวาตามลำดับค่ะ ที่พูดไปตามตัวอักษรเมื่อกี้เลย ก็จะสั่งให้หุ่นยนต์ทำคำสั่งตามที่เราบังคับรถ ตามที่เราต้องการนี่คือผลลัพธ์นะคะ
เหมือนหนูทอดเลยค่ะ อันนี้คือรถนะทุกคนไม่ใช่หนูทอดนะ
ใครไม่เห็นเดี๋ยวเราขึ้นคลิปให้ อย่างนี้เลยขออนุญาต YouTube จากช่องนี้ด้วย
น่ารักดี่นะ
นี วิ่งได้แบบนี้เลย เราก็จะแบบบังคับจากโทรศัพท์ผ่าน Bluetooth นั่นเอง
ใช่
ซึ่งแอปใช้แอปอะไรเดี๋ยวเราขึ้นให้ในคลิปนะคะ หรือว่าจะดูในแคปชั่นได้เลยค่ะ เดี๋ยวใส่ไปในแคปชั่นให้
โอเค
อ่ะประมาณนี้ นี่ก็คือโปรเจกต์ทั้งหมดของเรา ซึ่งเราได้อธิบายไปทั้งหมดสามโปรเจกต์แล้ว
ไม่หล่นไม่หล่น
ใครยังไม่ได้ดูสองโปรเจกต์แรก เราจะขึ้นไว้ให้
ไปดู
แหล่งอ้างอิง
ไปดูกันได้นะคะ ที่ไหนค่ะ
ไปดู
แหล่งแหล่งแหล่งอ้างอิง
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ผลงานจะออกมาเป็นยังไงโปรดติดตามกดรับชมติดตามตอนต่อไป
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ไปดู
อาจารย์ไพโรจน์นะ